ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง นายสมนึก พันแก่น ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไพรบึง สอง นางสุนันทา
หนึ่ง
ทองพันช่าง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สาม นางสาวภัทรนิต ดอกพวง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้าได้จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวธนาภรณ์ นนท์ศิลา อายุ สามสิบเอ็ด ปี วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี อายุราชการ เจ็ด ปีค่ะ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง สอนระดับชั้นประถมวัย สอง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ สาม ครูเวรประจำวันศุกร์ สี่ ครูประจำชั้นอนุบาล สองทับสอง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลไพรบึง ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ เลือกหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ ในรูปแบบแผนการจัดการประสบการณ์เรียนรู้ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ตามแผนการจัดประสบการณ์ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ โดยมีสาระที่ควรเรียนรู้ สี่ เรื่องดังนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็ก ธรรมชาติรอบตัว สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก หนึ่งจุดสามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
กี่อันคะ กี่ชิ้นคะ ห้าชิ้นหมายเลขห้านะ
ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ
โอ
โดยอ้อกแบบกิจกรรมบูรณาการสาระการเรียนรู้ตามหน่วยการสอนที่กำหนดกับสาระการเรียนรู้ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นตามสาระการเรียนรู้รายปี
ถูกต้องค่ะ ใส่กล่องได้เลย กี่อันคะ กี่ชิ้นคะ ห้าชิ้นหมายเลขห้านะ โอ้
ข้าพเจ้าได้ออกแบบกิจกรรมที่บูรณาการสาระการเรียนรู้และประสบการณ์สำคัญผ่าน หก กิจกรรมหลัก และกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วย Project Approach มาใช้ในชั้นเรียน ให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะของตนเองในการแสวงหา สืบเสาะ สิ่งที่อยากเรียนรู้อย่างเป็นกระบวนการ หนึ่งจุดสี่
ข้าพเจ้า
การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย สนุกสนาน และมีความหลากหลาย สามารถบรรลุผลการเรียนรู้ได้เร็ว และมีคุณภาพ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามสภาพจริง และมีความหลากหลาย โดยมีการวัดและประเมินผลทั้งระหว่างเรียน เช่นการตั้งคำถาม การสังเกตพฤติกรรมผู้เรียน และภายหลังจากการเรียน เช่น การทดสอบด้วยงานมอบหมายต่างๆ โดยให้เด็กถ่ายทอดประสบการณ์เรียนรู้ของตนเอง โดยการตอบคำถาม การเล่าเรื่อง และการลงมือปฏิบัติจริง หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อศึกษาและแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา และจัดทำวิจัยในชั้นเรียนต่อไป หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม มีมุมเสรีให้เด็กๆได้เลือกทำกิจกรรมตามความสนใจ หนึ่งจุดแปด การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เสริมสร้างสมาธิตามพัฒนาการ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมหนูน้อยมารยาทงาม โครงการ To be Number One โครงการปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กประถมวัย หนึ่งจุดแปด ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สอง จุดสอง การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน โดยรวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลของผู้เรียน เพื่อแบ่งกลุ่มของผู้เรียน ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อจัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล ดำเนินการสำรวจข้อมูลพื้นฐานเป็นรายบุคคล และส่งต่อข้อมูล เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือ ผ่านโครงการ กิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ เช่น กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สองจุดสาม การปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตามที่โรงเรียนแต่งตั้งให้รับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ และงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ร่วมกิจกรรมการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ร่วมกิจกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สองจุดสี่ การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถร่วมงานกับผู้อื่น ได้ทุกกลุ่มทุกเพศ และทุกวัย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถในการประสานงาน มีเหตุผล สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ โดยได้ประสานความร่วมมือ จากทุกฝ่าย สองจุดสี่ ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีสอนค่ะ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นต้น โดยนำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนค่ะ สามจุดสาม การนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำประเด็นท้าทาย เรื่องการแก้ปัญหาทักษะการพูดของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองทับสอง โดยใช้นวัตกรรมการสอนแบบโครงการ หรือ Project Approach ค่ะ สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้เห็นความสำคัญของการพูด ซึ่งเป็นการใช้ภาษาสื่อสาร และเป็นหนึ่งในทักษะทางภาษาที่สำคัญอย่างหนึ่งของเด็กประถมวัยในพัฒนาการด้านสติปัญญา และเป็นคุณลักษณะตามตัวชี้วัดตามมาตรฐานที่ เก้า คือการใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย อีกทั้งในการจัดการเรียนการสอนพบว่านักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองทับสองยังไม่สามารถพูดเป็นประโยคยาวต่อเนื่องได้ และมีคลังคำศัพท์ในการเรียบเรียงเป็นคำพูดน้อย ดังนั้นจากความสำคัญในสภาพปัญหาดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าควรส่งเสริมทักษะการพูดให้กับเด็กๆในชั้นเรียนค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน
สวัสดีค่ะ
ผลลัพธ์เชิงปริมาณนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองทับสอง
วันนี้หนูจะมา
ร้อยละแปดสิบมีทักษะการพูดสื่อสารสูงขึ้น
มารู้จักปลา หางนกยูงกันเถอะปลาหางนกยูงมีชื่อสามัญว่าปลาปิเป็นปลาที่มีขนาดเล็ก
ผลลัพธ์เชิงปริมาณนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองทับสอง ร้อยละแปดสิบมีทักษะการพูดสื่อสารสูงขึ้น
มีลักษณะเป็นตัวแบนยาวมีครีบหลัง ครีบท้อง ครีบหาง
ผลลัพธ์เชิงปริมาณนักเรียนชั้นอนุผลลัพธ์เชิงคุณภาพ
ที่มีสีสันสวยงาม
นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองทับสอง ได้พัฒนาทักษะการพูดสื่อสาร ด้วยการลงมือทำ เรียนรู้ และพัฒนาทักษะการพูดอย่างเป็นธรรมชาติ เช่น การพูดโต้ตอบ การตั้งคำถาม การเล่าประสบการณ์การเรียนรู้ของตนเอง การพูดคำคล้องจอง การฝึกสื่อสารเป็นประโยค และการเพิ่มพูนคลังคำศัพท์ด้วยตัวเด็กๆเองค่ะ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูดีในดวงใจ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รางวัลรองชนะเลิศ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ข้าพเจ้าได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการแข่งขันกิจกรรมต่อโลกสร้างสรรค์ระดับปฐมวัย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ